อ๋อสวัสดีครับวันนี้วงว่าก็เลยมาทำความสะอาดเครื่องตัวนี้ได้มาใหม่เป็นรุ่นรุ่นอะไรเนี่ยรุ่นโลเทกโลแทคเจ็ดครับ BT เจ็ด BT เจมันจะเขียนป้ายข้างหน้านี้นะครับเนีย่ยเจ็ PS นะครับอ่าตัวนี้เครื่องสภาพยังหมุนได้ แต่ตอนมาสภาพไม่ใช่แบบนี้นะครับมันเละมาทั้งเครื่องเลยเนี่ยตอนแรกสภาพมามันก็จะเป็นแบบนี้เลยเนี้ยเก่าๆแบบนี้เลยครับนี่คือชุดของมัน,นเราก็มาขัดมาล้างใหม่ตัวนี้มันแตกตัวนี้มันแตกคนขายก็แถมตัวนี้มาให้ใหม่แทนแล้วก็มีถังน้ํามันมาให้มีถังน้ำมันมาให้ด้วยเนี่ย ถ้าประกอบเต็มชุดมันก็จะเป็นประมาณนีรัตัวนี้ตัวนี้ได้มาเลรละครับ 1, พันห้าสภาพก็คือสต,ตาร์ไม่ติดไฟไม่ออกแต่ว่าเครื่องหมุนได้ตอนแรกผมจะไม่เอานะสภาพโอ้โหูาตรทางจะทำเยอะแต่ว่าคนขายเขาบอกว่าเอาไปเถอะตัวนี้สวยจริง บอกแอแล้วราคาก็ไม่แพงมากนะล,ลองเอามาดูสรุปล้างล้างขัดขัดไปขัดมาโอเคเลยครับสวยจริงๆริงเหมือนที่เขาบอกนะครับตอนนี้ไฟออกแล้วก็ขัดตัวไอ้ตัวหน้าทองขาวตรงนี้ครับคือต้องถ,ถอดถอดวินออกแล้วขัดหน้าทองขาวกันตอนนี้ไฟมาแล้วไฟออกที่หัวเทียนแล้วแล้วก็เมื่อวานนี้ผมลองสตาร์แลวสตาร์ติด อันนี้เราก็มาทำวากวาดเก็บสภาพนิดหน่อยพวกข้าบสกปรปกอะไรพวกนี้ตอนแรกเขาพ้นสีแดงมาหมดตัวเลยอย่างนี้ยังมีสีแดงๆติดอยู่เลยเราก็มาขัดนี่ค่อยๆขัดเนาใช้กระดาษทรายนี่ยครับเบลอเอียร์ละเอียดหนอ่ยนอยถนะ้าขัดไปพร้อมกับน้ำมันเนี่ยถ้าขีบมันมเลือด ให้พอพอให้มันเรียบ,ยบสะอาดสะอาดเห็นเนื้อลูมินียมพอแล้วส่วนพวกพ่อยเสียอะไรก็ยังดีอยู่ยังไม่ผุไม่อะไรด้ามแฮนก็ดีครับ คาบูตัวนี้เป็นคาบูเดิมมันเป็นยี่หอ้อบิงมห้ผมถอดดูเหมือนมันจะมีสามแหวนพอ,อ,อไปได้อยู่ครับตัวนี้ คือว่าสวยเลยในราคานี้ไฟออกหมดติดเครื่องได้เดี๋ยวขอเวลาขัดต่อยห,หน่อยนะครับ My day, my beginning will be as bright as the sun. Come on, you come along, and it feels so bright. It's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. Feel inside Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah, boy. The one who showed me now and forever. Know my heart you everything in my day I love the way you know my heart Yeah, alright Don't wanna show me now